สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราก็ ลง ลงเขานะครับลงเขาจากวังน้ำเขียวนะครับ นี่จะไปธุระที่อำเภอปักธงชัยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดู วิวทิวทัศน์นะครับ ระหว่างทาง ลงเขานะครับ จากวังน้ำเขียวไปเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้น่าจะเรียกว่าเขาเขาปักนะครับนะ ก็เป็นภูเขาที่ ก็ไม่ชันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อ่าก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ บ่อยเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ไม่บ่อยเท่าอ่าเขาโทนนะครับเขาโทน ทางลงไป อำเภอ ตรงอำเภอนาดีนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับ ช่วงลงไป อำเภอนาดีแล้วก็ไปกบินบุรีอะไรเงี้ย ตรงนั้นเขาน่าจะเรียกว่าเขาโทนนะครับจะเป็นภูเขาที่ชันมากครับแต่ตรงนี้ก็ เป็นทางลงเขายาวนะครับตลอดสิบกิโลเมตรนะครับ ก็จะไต่เขาลงไปเรื่อยครับ จากความสูงระดับน้ำทะเลจากระดับสี่ร้อยห้าสิบเมตรลงไปเรื่อยครับ จนถึงพื้น พื้นราบพื้นราบข้างล่างก็ จะอยู่ที่สองร้อยเมตร หรือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับก็ เป็นพื้นที่ราบของที่ราบสูง อีสานเราครับก็จะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ทีนี้ก็ เราก็จะไต่ระดับลงไปเรื่อยครับ ก็วิวที่ท่าสองข้างทางก็หลังจากที่ฝนตกมาประมาณ สี่ห้าวันที่แล้วครับก็ทำให้ อ่ามีความเขียวขจีอยู่บ้างนะครับ